สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนหน้าจอ vivo Y21 นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม อย่างแรกให้เพื่อนๆพลิกมาด้านหลังนะครับ ตัวนี้หน้าจอมันเสียแล้วนะครับ มันเป็นเส้นมันลายต้องเปลี่ยนหน้าจออย่างเดียวนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มี เป่าลมร้อนนะครับ ให้ใช้เป็น ไดร์เป่าผมครับ เป่าลมร้อนเพื่อให้กาวมันคลายตัวอยู่ฝาหลังครับ กาวมันก็จะอยู่ขอบๆนะครับ เป่าให้ร้อนๆจะจัดนะครับ เวลาเราแซะ ฝาหลังเราจะได้แซะแบบง่ายๆนะครับ รูดให้มันรู้ตัวก่อนนะเพื่อนๆ แต่ส่วนอีตรงใต้กล้องเนี่ยมันจะมีสายแพรครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องระมัดระวังนะครับ เพราะว่าเกิดสายแพรขาดไปโอกาสเราจะต้องเสียอะไหล่แล้วเราต้องไปซื้ออะไหล่ใหม่นะครับ ถ้าบางรุ่นมันไม่มีเราก็ อาจจะใช้สแกนนิ้วมือไม่ได้เลยนะครับผม ตัวนี้เราก็แซะนะครับ แซะ ส่วนอีตรงสายแพรเราก็ จิ้มไปนิดเดียวนะครับ ไม่ต้องแซะลึกเดี๋ยวสายแพรขาดเอา นะครับเพื่อนๆ ต่อมานะครับให้เพื่อนๆขันน็อตให้หมดเลยนะครับผม มีเท่าไหร่ขันให้หมดนะครับ ครับ ตัวด้านหลังตัวนี้นะครับผม พอขันเสร็จแล้วให้เพื่อนๆถอดถาดซิมเลยครับผม เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดถาดซิมนะครับ เราก็จะเอาตัวบอดี้กลางออกไม่ได้นะครับ ไล่ตั้งแต่รูถาดซิมนะครับ ใช้เล็บแซะนะครับลูบไปรอบเครื่องเลยครับเพื่อนๆลูบไปให้รอบๆเลยนะครับ แล้วก็เอาสายแพร มันจะมีสายแพรตรงตัวนี้นะตัวนี้ตัวฝาปิดบอร์ดออกก่อน นะครับ แล้วก็เอาสายแพรออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นสายแพรแบตครับเพื่อนๆ ปลดเอาออกนะครับ เพื่อที่จะตัดไฟ แล้วก็เอาแบตออกนะครับ แล้วก็เอาแบตออกเลย โอ้ย ก็ ตรงนี้มันตัวปิดแบตนะครับ ไม่เป็นอะไรนะครับ พอดีมันติดกับแบตมันก็หลุดออกมา ตรงนี้จะเป็นสายแพรหน้าจอครับเพื่อนๆ เราเอาตัวรัดแบตออกก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาสายแพร หน้าจอ มันออกมานะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนหน้าจอเราก็ต้องเอาสายแพรแบต มันออกมาก่อนนะครับ ปั๊บแล้วก็พลิกมาด้านหน้าจอเลยครับ เป่าลมร้อนเหมือนเดิมครับเพื่อนๆใช้ลมร้อนถ้าไม่มีก็ใช้เป็นน้ำมันร้อนสั่นนะครับคลายกาวนะครับ ตอนนี้ก็เป่าให้ร้อนๆเลยครับเพื่อนๆอย่างว่าครับถ้าเราจะซื้อเครื่องมือแพงๆเนี่ยครับเราเปลี่ยนหน้าจอเครื่องมือเปลี่ยนหน้าจอเครื่องเดียวเนี่ยมันไม่คุ้มแน่นอนนะครับ ผมก็ใช้เป็นการดัดแปลงหรือว่าประยุกต์มาใช้ ให้เกิด ประสิทธิภาพอันสูงสุดนะครับ ตัวนี้เราก็เอาหน้าจอออกแซะนะครับ จอมันพังไปแล้วครับเพื่อนๆและเราจะต้องเปลี่ยนหน้าจอใหม่อยู่แล้ว แซะไปเลยครับ พังก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าจอมันพังอยู่แล้ว นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวกันฝุ่นครับเพื่อนๆให้ทำการย้าย และไปใส่ คืนที่เดิมด้วยนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะครับ ถ้ามันมีเสียงอะไรรบกวนเข้าไปในคลิปก็ต้องขออภัยนะครับ ทีนี้นะครับต่อมานะครับให้เพื่อนๆทำความสะอาดกาวเก่านะครับ ส่วนตรงนี้เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เป็นพวกเศษกระจกที่ติดกับบอดี้เพราะว่าหน้าจอมัน อาจจะแตกมันอาจจะหลุด มันก็จะ ต้องทำความสะอาดออกให้หมดเพื่อที่เวลาเราเอาหน้าจอใหม่เนี่ยประกบลงไปเนี่ย จอมันจะได้สนิทนะครับผมให้ทำความสะอาดออกให้หมดเลยให้เกลี้ยงเลยครับ อย่าให้เหลือเลยนะครับผม แล้วก็ ก่อนที่เราจะลองประกบกาวลงจอไปใหม่เนี่ยเราก็ลองเทสหน้าจออันใหม่ด้วยนะครับที่เราซื้อมาว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ถ้ามันใช้ไม่ได้เราก็เอาไปเคลม นะครับ เอาไปเคลมเอาไปประกัน ร้านที่เราซื้อมาจากไหนเพื่อนๆซื้อมาจากไหนเพื่อนๆก็ไปเคลมร้านนั้นนะครับ อันนี้แล้วลองจอลองเทสว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมว่าลองเทสให้ดูว่าเวลาลองจอมันต้องสัมผัสได้มันต้องติดหน้าจอสีต้องไม่เพี้ยน นะครับถ้าใช้ได้เราก็ถอดมาแล้วก็มาลงกาวแล้วก็ประกอบกับ นะครับ เรา test อาจจะใช้ได้นะครับผมเคยนะครับ test ใช้ได้พอลองลงกาวใช้ไม่ได้ เกิดปัญหาต้อง ไปซื้อจอมาใหม่มาใส่ใหม่นะครับเวลาลงกาวว่าลงกาวรอให้มันแบบ ไม่ต้องแห้งสนิทมากจะถ้าเยิ้มไปก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่างานช่างเนี่ยมันมีโอกาสผิดพลาดกันได้นะครับเรา test เราซื้อมาเรา test ว่าใช้ได้แต่เวลาลงกาวใช้ไม่ได้เนี่ยครับ ผมเจอมาหลายจอแล้วนะครับ แล้วทำไมว่าเอ้ยทำไม ร้านมันเอาแพง เวลาเกิดลูกค้าเอาไปเล่นและเกิดมีปัญหา ใช้ไม่เอ้ยเล่นเล่นเว็บใช้ไม่ได้ ร้านเขาต้องทำการประกัน เวลาประกันก็ต้องมาทำใหม่นะครับ เวลาทำใหม่ก็ มันต้องเกิดประกัน ไม่ใช่ว่าเอ้ยเปลี่ยนจอไป เล่น3 วัน 4 วัน เกิดว่า ทำหน้าจอราคา นิดนึงเอ้ยกำไร200 300นะครับ เนี่ยก็คิดกันแบบนี้นะครับเวลาเกิดมีปัญหาขึ้นมาเฮ้ยร้านนี้แม่งไม่ประกัน อยากได้ถูกอยากได้ดีนะครับ เพราะว่าร้านทุกร้านนะครับที่เขาเรียกเพื่ออะไรเพื่อการประกันนะครับ การประกันอันนี้เราก็ประกอบกลับให้ไปนะครับพอเราลงกาว นะครับ แล้วก็ปิดฝาบอร์ดนะครับ ถอดยังไงเราก็ประกอบอย่างนั้นนะครับ อันนี้ ก็เอาเทปผมงานตัวนี้ผมไม่รีบนะผมรอให้กาวมันแห้งแล้วผมก็ค่อยมาประกอบ มันก็เลยมีเทปใส่นะครับผม อันนี้เราก็ประกบ แล้วก็ ขันน็อตให้หมดนะครับผม ส่วนตรงนี้สำคัญนะครับผมจะไม่กดที่จอครับเพื่อนๆเพื่อนๆสังเกตนะครับผมก็จะกดอีตรงขอบ body นะครับผมจะไม่โดนหน้าจอเลยนะครับ ผมจะกดอีตรงขอบๆนะครับถ้าเราใช้มือไปกดที่หน้าจอนะครับเพื่อที่จะให้ body มันสนิทนะครับโอกาสจอ ประกอบลองกดติดเอ้ยตอน test ทำไมมันติดแต่ทำไม เวลาประกอบเสร็จมันไม่ติดครับเพราะจอมันพังจออาจจะเป็นเส้นได้เลยถ้าเรากดไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็ ขันน็อตเข้าไปให้หมดเลยครับเพื่อนๆมีอะไรขันไปให้หมดนะครับน็อตตัวนี้ครับมันจะมีตัวเล็กอยู่ประมาณ2ตัวนะครับ มันจะอยู่ตรงแถวกล้องกับด้านล่างนะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับอันนี้ผมก็ลองเปิดเครื่องว่าถ้ามันติดก็โอเคก็ได้ ไปต่อได้ตัวนี้ก็ทำความสะอาดนะครับเป็นกาว นะครับกาวที่ว่ากาวเก่านะครับเวลามันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เวลาเราจะประกบใหม่ เราก็ต้องทำความสะอาดเหมือนเดิมนะครับถ้าทำความสะอาดไม่เกลี้ยงเวลาเราประกบ ฝาหลังใหม่ๆมันก็จะไม่สนิทนะครับและอีตรงตัวฝาหลังด้วยครับถ้ามันมีกาวเป็นปุ่มเป็นก้อนนะครับเราก็ทำความสะอาดให้หมดเลยนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญครับเพื่อนๆนะครับ ถ้า เวลาเราทำความสะอาดเสร็จแล้วครับ เราก็ลองประกบดูก่อน เอ้ย ถ้ามันประกบแล้วมันสนิทมันใช้ได้เราลงกาวไว้ได้เลยครับเพื่อนๆ แล้วก็ รอให้กาวมันแห้ง 1-2 ชั่วโมง นะครับ ใช้เทปใส่แปะรอให้กาวมันแห้งมันจะได้ไม่เพเยอนะครับผม แล้วเวลาทำจอใหม่ๆอย่าเพิ่งไปกดเกม อย่าเพิ่งไปเล่นเกมนะครับ โทรเข้าโทรออกเล่นเฟซเล่นไลน์อย่างเงี้ยใช้ได้ เวลาเรากดจอแรงๆครับ กาวมันยังไม่สนิทดี หน้าจออาจจะมีปัญหา เพราะว่าผมเจอมาหลายเครื่องนะรีบเล่นเล่นพังนะครับ โอเค สวัสดีนะครับ